ยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับบล BKK bon, Channel สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่สองนะครับวันนี้จะเป็นนัดที่สองหลังจากนัดแรก ชนะไปอย่างหวุดหวิตนะครับสามประตูต่อสองอครับนัดนี้จะเจอกับเรียลมาดริดนะฮะเราจะต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับ, Not รบมมนัดนี้นะครับเกมกำลังจะเริ่มแลครับมาดริดเขียบอลก่อน Which simply adds to the spectacle of the game at stages, one of the most impressive arenas in this part of the world. Well, Manchester United had the perfect opening day. a very good chance they can play on after what was a good start, and even like on the above, <laughs> I think this team has. โอ้โห oh oh, ยิงเป็นข้อเลยลูกนี้มาสิเอาลูกเต็มุมดเปิดมุมขึ้นมา <c oughs> อย่างได้อย่างได้เอาแย่งกันแย่งกันเอาเสียบอลน,นี้ครับ his defensive capabilities there, that's those strikers tackle. You have to admire a commitment like that because he could easily ignore that and just kinda of walk around and let others do all the chasing. But instead of the relationship <laughs> when you get flamboyant. <laughs> Awesome. So with the crossfield ball, Madrid pushed both fullbacks into quite advanced positions here. That's, I that's interesting. So what are they attempting to do? It's, it's a bang. bold attempt, in my opinion, to occupy position in a way ปับฟอนไว้ฝาว์ฝาว์โอ้เล่นเร็วเลยครับฝาว์ไว้พันแ้งพันขาได้ไหมมาหลีดเก็บไปได้ครับต้องระวังเบนเซม่าไว้ให้ดีเลียร์ไว้

ý kiến của chúng tôi rất đồ đáng chú ý chú ý chú ý chú still at the moment. ออเอาอย่งไรเนี่ยยังไงออกแก็ออกแก็เลยอเข้าโอเคแก้แกกนีเข้ามาลุมสองสามคนเลยต้องระวังไปเตมากยกมาตื่นไป And here's Plenty. seems <laughs> <laughs> oh, <laughs> he's Oh, you. Oh, you. it, good. Oh, you. Pretty good. Pretty good. Pretty good. good. สกัดไปได้สกัดติดเอาละครับหลุดมาแล้วยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับเลม,มียามาปิดครับโอ้โหลากไม่จ่ายเพื่อนครับกองหลังก็พะวงอยู่ครับยิงเลยครับมายู่ขึ้นนำดูภาพท้ายทีนี้ ไม่มีใครเข้าประกบครับเรียบร้อยจังหวะนี้ครับประตูตรแรกมาสอนช่วงหมดครึ่งแรกนะครับจะเป็นงานง่ายของแมนยูหรือเปล่าหรือว่าครึ่งหลังแมตติจะเข้ามาบุกเป็นตัวจะต้องดูกเกยกันอีกทีนึง แบบนูอใหแล้วอายุตั้งแรกฮู้นะครับแม่ทิ้ง <c oughs> ลงไป <c oughs> โอ้ <c oughs> ไม่ได้ยิงค <c oughs> รับ,บนะครับปดขึ้นเวลาแรก

Manchester United going away well and they're in a good position to kick on, and mm -hmm. that's They place more emphasis on stretching their advantage without necessarily... that mm -hmm. mm -hmm. oh, that a long way. แมนดูจ,กจะกลับออกไปมีแต <K> ้มหรือเปล่าต้องมาดูช really <c> ิ้นหลังเลยครับก็จะยืนระยะได้ไหมช่อกันชว์กันโอ้ฝังว่างครับยังไงโหอเคมาแทงว่ะน่ากลัวมากลูกนี้ โอ้โหออกไม่ออกหลังไ่แล้วไม่ท,ทันงลูกเตะมุมของวิแมทริกเปิดมาจาังหวะนี้โกแด้เคียร์เคียร์สิเอาเป็นไงครับโดนลงโทษเลยครับเคียร์ไม่ขาดครับคาวาฮาวโอ้โหซ้ำไปครับเป็นหนึ่งก็เป็กกปกกนต่อหนึ่งครับ บอกแล้วครับอย่าเพิ่มคำมาดีครับลูซิ่แมนยูเคียกันไม่ขาดครับลูกนี้โดนลงโทษเลยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอาละครับโมเมนตัมทางลิเมันหลิดมาแล้วโอ้โห กองหลังแมนยูน่าจะสู้ความเร็วของเบนเซมา่าไม่ค่อยได้นะเล่นมาหลายรอบแล้วเหยียดไม่ค่อยทันมาอีกแล้วครับอโอ้โหอีกทนเสาโอ้โหไม่ทั้งาจตามครับเอเดนฮาซาเอเดนฮาซาครับโอ้โห ผมอีกแล้วนะครับขึ้นน้ำก่อนผมตลอดครับแต่ว่าแพ้น้อยแพ้หนือนกันครับ โอ้โหเมื่อกี้มือล่ไปโดนปุ่มกดนทึกหนาจอครับน่เเวลาอย่างพอมีครับเว <im> ลาย,ยังพอมีครับ Well played! He saw that coming. Rashford, Martial. Oh, man. Manchester United are definitely going about this the right way. This is the time to talk about risks now, Jim. Is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break. Spot on, Peter. เอาหน่อยครับแมนยูเอาหน่อยเวลาใกล้จะหมดแล้วเจ็ดสิบเดนาทีพันโอ้แมนยูเปล่าไปดึงหรือเปล่าังหวะนี้โอ้ออกไปเกี่ยวขาครับมาติด จะโดนอีกไหมเนี่ยจะโดนอีกไหมโอ้โหปมบอลยังล่วงไปเลยครับโอ้โหปกเล่นเร็วเอ้าเอ้าเอายังไงเลีร์ให้มันไวๆหน่อยาอีกแล้วครับเป็นเซมาครับโอ้โหนายอยู่กองหลังครับเรียบร้อยเลยครับ นึกหนักนึกนักครับโดนประตูที่สามเลยครับโอ้โหยังไงลูกนี้ยังไงแก้ได้ไหมโอ้โห เอาละครับไล่มาครับสามสองมาคัร์ลัฟอร์ดครับอืยังไม่แน่นะครับเวลายังไม่หมดอะไรก็เกิดขึ้นได้พอมีเวลาครับเอาแต้มกลับไปได้ไหม Of getting the, the, type of and the that of we're we're going? Going to and it Here's oh, oh. no like Manchester United are definitely not going down. Oh, i หมา่ะบดดิตจุดนี้คลองด้วยครับเต็มมากเดี๋ยวขอเอาคลองหน้าลงมาก่อนจะส่งขาวรน,นี่ลงมาปวดหน่อยตายครับขาวันี่ลงมาเปิดโทรศัพท์ได้ไหมครับจะติ๊กเสมอให้ได้ไหมที่ที่แปดติสองครับต้องพอเวลา ยังไม่โดนครบยังไม่รวมทรบเวลาเวลาหมดจะหมดแล้วจะทำอะไรที่ทำครับนั่นอยู่เอาวิโอ้โหโดนเสียบไม่เฝ้ายังไงได้อยู่โอ้โหมาสามคนเลยครับลุมฟังแล้ว เรียบร้อยไหมโอโ้โหติดเซฟครับน่าเข้ามากครับโอ้โหโอโน,โอเน่เอร์นันเบอร์ครับเกือบตีเสมอโอโ้โหติดปลายมือครับไม่งั้นจะเป็นสามเท่าครับทุกตัวครับเซฟไม่ได้เอาละครับแมนยูปเมมปิดบุมเวลาเหลือไม่เยอะแล้ว ยังไงโอ้โหเขาวะนี่ยอกมากครับวันนี้โอ้โหไม่ทันครับลด4นาทีครับเอาครับจะทำได้หรือเปล่าครับหรือจะโดนเพิ่มครับ ทำอะไก็ศาสตร์ขึ้นไปเลยครับอโอ้โหโอ้โหควันนี้ลวงโอ้โหจบครับสามสองครับเอาแต้มกลับไม่ได้ครับเอาละครับขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ